สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือเก่าพี่น้อง เหมือนเดิมเหมือนเดิม นาข้าวป่าข้าวคือเก่า ส่วนคลิปนี้นี่พี่น้องสิมาบอกไอ้เทคนิคดีๆ พี่น้อง เทคนิคดีๆ ก็คือเก่าล่ะ มี FC ถามเข้ามา เพิ่นว่า คือวิธีการที่เฮาจะทำให้ข้าวมันแตกกอดีนี่ เฮ็ดแนวใด เฮ็ดแนวใด ทำยังไง ก็คือพี่น้อง ไอ้ข้าวนี่ มันจะแตกกอดีนี่ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง <coughs> มีหลายเหตุผลที่สิเฮ็ดให้ข้าวมันแตกกอดี <coughs> แต่ผมจะพูดถึงเหตุผลหลักๆ ก่อน เหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ข้าวมันแตกกอดีนี่ ก็คือพี่นี่ ก็คืออันที่หนึ่งนะ คือพี่น้อง อันที่หนึ่งนี่ ก็คือสภาพดินพี่น้อง สภาพดินและก็แร่ธาตุ แร่ธาตุในอาหารในนาของเราเนี่ย มันมีหลายบ่ มันอุดมสมบูรณ์บ่ มันเพียงพอไหม อันที่หนึ่งนะก็คือ ปุ๋ยนั่นแหละพี่น้อง ปุ๋ยแร่ธาตุสารอาหารในดินนั่นแหละ สำคัญอันที่หนึ่งเลย อันที่สองพี่น้อง อันที่สองที่สิเฮ็ดให้ข้าวมันแตกกอดีนี่ ก็คือน้ำพี่น้อง น้ำ เอาเป็นหยังคือจั่งว่าน้ำบัดนี้ ก็คือพี่น้อง น้ำนี่ มันเป็นตัว มันมีส่วนสำคัญในการลำเลียงแร่ธาตุ หรือว่าลำเลียงปุ๋ยนั่นแหละพี่น้อง เพื่อให้ต้นข้าวเนี่ยมันได้กินปุ๋ย <coughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำ น้ำนี่ถ้าเยอะไปก็บ่ดีพี่น้อง น้ำเยอะไปก็ข้าวก็ไม่แตกกอพี่น้อง น้ำเยอะไปข้าวก็ไม่แตกกอ พอดีพอดีนะคือพี่น้อง นานี่จะต้องประมาณสักหนึ่งฝ่ามือตะแคงก็พอพี่น้อง ถ้าเฮ็ดได้นะ ถ้าน้ำในนาใครที่มีประมาณหนึ่งฝ่ามือตะแคงนี่พี่น้อง โอ้ย ข้าวนี่แตกกอดี แตกกอดีคัก คือน้ำนี่บ่ต้องเอาไว้หลายพี่น้อง ไม่ต้องเอาไว้เยอะ เอาแค่เอาไว้ควบคุมวัชพืชเฉยๆ แล้วก็เพื่อให้มันได้ลำเลียงปุ๋ยให้ต้นข้าวนี่ได้หาสารอาหารพี่น้อง ได้ดูดซึมสารอาหาร อันที่สองก็คืออิหยัง น้ำแม่นบ่ ควบคุมน้ำให้ได้ อันที่สามบัดนี้พี่น้อง อันที่สามนี่ความถี่ความห่างของต้นข้าว ความถี่ความห่างของต้นข้าว คือถ้าต้นข้าวมันถี่จนเกินไปนี่ ข้าวมันก็แตกกอบ่ดีพี่น้อง ข้าวมันก็แตกกอไม่ดี ถ้ามันถี่โพดนะ กะเหตุผลหลักๆ พี่น้อง เหตุผลหลักๆ ที่สิเฮ็ดให้ข้าวแตกกอกะ มีแค่สามตัวนี่แหละพี่น้อง ก็คืออันที่หนึ่งก็คือปุ๋ย ปุ๋ยในดินนี่แหละ แร่ธาตุสารอาหารในดิน มันมีหลายบ่หรือมันมีน้อย อันที่สองก็คือ ไอ้น้ำแม่นบ่ น้ำ คือถ้าน้ำเยอะข้าวมันก็ไม่แตกกอ แตกกอน้อย แต่ถ้าน้ำปริ่มๆ หรือว่าน้ำเฉอะแฉะนี่ ข้าวนี่สิแตกกอดีพี่น้อง อันที่สองแม่นบ่ อันที่สามบัดนี้ ก็คือความถี่ความห่าง อันนี้คือปัจจัยหลักๆ เลยนะพี่น้อง ปัจจัยหลักๆ เลย ในสิเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดให้ข้าวมันแตกกอดีนี่ <coughs> ก็คือมีคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เอ้ย เราหว่านห่างไปเลย เดี๋ยวข้าวมันแตกกอดี คือพี่น้อง ผมอยากบอกว่า ถ้าเฮาหว่านห่างไป แต่ว่าปุ๋ยนี่ ปุ๋ยในดิน หรือว่าแร่ธาตุสารอาหารในดิน มันบ่มีนี่ มันก็บ่แตกกอเด้พี่น้อง คือจั่งเห็นบ่หม่องนี้ นี่เห็นไหมนี่ ต้นห่างๆ อย่างนี้เลย แต่ว่ามันบ่แตกกอ แต่พี่น้องเบิ่งหม่องนี้ ตรงนี้ต้นห่างเหมือนกัน แต่ว่ามันแตกกอ เห็นบ่ คือพี่น้อง บางครั้งบางทีนี่ ข้าวมันสิแตกกอนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่ปัจจัยเดียวเด้พี่น้อง เฮาต้องเบิ่งหลายๆ ปัจจัย บ่แม่นว่าหว่านห่างไปแล้วปุ๊บนี่ ข้าวมันจะแตกกอเสมอไป มันบ่เสมอไปพี่น้อง <coughs> แม่นบ่ <coughs> เพราะฉะนั้นน่ะ ไผที่บอกว่าหว่านห่างข้าวแตกกอนี่ มันก็บ่เสมอไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าปุ๋ยอีกล่ะ แล้วอีกอันหนึ่งบอกว่าหว่านห่างปุ๊บ แต่ว่าน้ำหลาย แต่ว่าน้ำนี่เยอะ คุณอัดน้ำไปซะหัวเข่าเลยอะ อย่างงี้น่ะ มันก็บ่แตกกอพี่น้อง ข้าวมันก็ไม่แตกกอ เพราะฉะนั้นนี่ มันมีหลายเหตุ มีหลายปัจจัยพี่น้อง ที่สิเฮ็ดให้ข้าวมันแตกกอดีนี่ แต่ที่ผมบอกนี่ สาเหตุหลักๆ นี่สิเฮ็ดให้ข้าวมันแตกกอดี ก็มีอยู่สามโตพี่น้อง สามโตแค่นี้แหละ พี่น้องเอาไปพิจารณาลองเบิ่ง อันหนึ่งน่ะก็คือ เราจะต้องปรับปรุงดินพี่น้อง ปรับปรุงดินให้ดินเนี่ยมันมีแร่ธาตุสารอาหารครบ แล้วก็เพียงพอกับปริมาณที่ต้นข้าวมันต้องการ คือปุ๋ยในนาหลายเกินไปก็บ่ดี น้อยเกินไปก็บ่ดี มันต้องการปุ๋ยกลางๆ พี่น้อง ต้องการปุ๋ยกลางๆ แล้วก็น้ำ เฮาต้องควบคุมน้ำ บ่ให้น้ำนี่มันหลายจนเกินไป ไม่ให้น้ำมันเยอะจนเกินไป ถ้าเป็นไปได้ก็คือประมาณหนึ่งฝ่ามือตะแคง เอาแค่เลี้ยงข้าว เอาแค่พอให้ข้าวนี่มันได้ดูดซึมสารอาหารเข้าไปเลี้ยงมันก็พอพี่น้อง เอาไว้แค่ควบคุมวัชพืช บ่แม่นอัดจนล้นคันนาแบบนั้นกะ ข้าวก็บ่แตกกอคือเก่า แล้วก็หว่านห่าง ถึงจะหว่านห่างบางทีนะพี่น้อง บางทีนี่หว่านห่างไป หญ้ามันก็หลาย มันก็เฮ็ดให้ข้าวนี่บ่แตกกออีก มันก็มีส่วนน่ะ หลายเหตุหลายปัจจัยพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ถ้าเฮาสิมายึดบอกว่าหว่านห่างเดี๋ยวมันก็แตกกอ มันก็บ่ถูกเสมอไปพี่น้อง แล้วก็มันก็ไม่ผิดเสมอไป คืออิหยังล่ะ คือก็เหมือนที่ผมบอกนะพี่น้อง คือการเฮ็ดนานี่มันบ่มีสูตรตายโตพี่น้อง บางทีนี่ บางนาบางพื้นที่นี่ หว่านถี่ๆ ไปเลย แต่ว่าได้ข้าวหลาย เพราะว่าอิหยัง เพราะว่ามันช่วยควบคุมหญ้า ควบคุมวัชพืช ไม่ให้มันเจริญเติบโต แม่นบ่ มันมีแต่ข้าว แต่บางพื้นที่เนี่ย ถ้าหว่านถี่ไปปุ๊บนี่ ข้าวมันเป็นโรค ข้าวมันต้นน้อย แม่นบ่ มันก็ทำให้รวงข้าวมันเล็กตาม แต่บางพื้นที่ บางคนหว่านถี่ แต่ว่าเขาใส่ปุ๋ยพอ ปุ๋ยเขาพอ เพียงพอกับต้นข้าวที่มันถี่ มันเฮ็ดให้ต้นข้าวมันใหญ่บัดนี้ เฮ็ดให้ฮวงข้าวมันก็ใหญ่ตามไปบัดนี้ มันก็เลยเฮ็ดนากะบ่มีผิดบ่มีถูกพี่น้อง บ่มีผิดบ่มีถูก เอาเป็นว่า สรุปนี่เอาเป็นว่า เราทำแล้วเราไม่ขาดทุน เราไม่ขาดทุน แล้วเราได้ข้าวเยอะ แค่นี้เอง ก็ประสบความสำเร็จแล้ว ส่วนคุณจะหว่านถี่ จะหว่านห่าง จะหว่านเดือนไหน จะใส่ปุ๋ยเยอะ จะใส่ปุ๋ยน้อยเท่าไหร่ อันนั้นมันไม่ใช่ส่วนสำคัญ มันส่วนสำคัญก็คือนู่นพี่น้อง ตอนเก็บผลผลิตนู่นน่ะ คุณบวกลบคูณหารกับผลผลิตของคุณแล้ว มันบ่ขาดทุน อันนั้นแสดงว่าคุณยอดเยี่ยมแล้ว แม่นบ่ คือจั่งบางคนเฮ็ดนา ทำนามาทั้งปี สุดท้ายแล้วนี่ ข้าวมันล้มเบิด ข้าวมันล้มเบิด แต่พอมาคำนวณดูบวกลบคูณหาร ต้นทุนค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยวอะไรแล้วนี่ มันก็ยังได้ข้าวอยู่ แม่นบ่ สรุปแล้วมันก็บ่ขาดทุน เพราะฉะนั้นก็เอาเทคนิคหลายๆ เทคนิคมาเฮ็ดรวมๆ กันพี่น้อง บทสรุปแล้ว ถ้ามันได้ข้าวก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จ บ่มีผิดบ่มีถูกดอกพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากไว้ให้คิดว่าเฮ็ดนาแนวใดก็ได้พี่น้อง ให้มันได้ข้าวหลายๆ ต้นทุนน้อยๆ ได้ข้าวผลผลิตเยอะๆ แค่นี้แหละพี่น้อง ก็เพียงพอแล้ว ที่สำคัญ ขอแค่เราทำแล้วเรามีความสุขพี่น้อง เฮามีความสุข แค่นั้นเพียงพอ โอเคนะ เข้าใจตรงกัน